สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้แอดมินสินำเอาแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ของอาจารย์ประโคนชัยนะครับเซียนประโคนชัยมาให้พี่น้องได้รับชม และก็เอาไปพิจารณานะครับ เป็นโชคลาภของพี่น้องนะครับ เพราะว่าอาจารย์เซียนประโคนชัยนี่เพิ่นให้มางวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าคือเก่านะครับ เข้า 0770 คือเก่า พี่น้องก็เข้าไปติดตามมารับชมมึงนะครับเด้อนะครับ ในช่องทางที่พอเฮงได้อัปโหลดคลิปลงไปเพราะว่าจะเป็นเฮงรุ่งเรือง 59 Channel นะครับบ้านนาทีวีหรือว่าข่าว ไทบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นให้ตัวใดมาเนาะครับเนาะไปน้ำกันเลยครับ
งวดที่ผ่านมานี่ของอาจารย์เพิ่นก็ให้มา2คลิปคลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ว่าผลปรากฏว่าของเพิ่นกับเขา07ล่างนะคะ0770ในนนทิยาจะให้ไปชมน้ำกันว่าเขาแบบใดนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องนี้ด้วยค่ะเด้อไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ประโคนชัยนะคะงวดวันที่1พฤศจิกายน2565นะคะเพิ่นให้แบบนี้นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นมี1มี5มี7นะคะก็เข้าเลข1กับเลข7นะคะเพิ่นให้วิ่งบนล่างนะคะเลข2ตัวเพิ่นจับคู่ให้07 57 14นะคะ เลข3ตัวให้714นะคะก็เท่ากับว่าเข้า07นะคะเพิ่นให้ไปกลับบนล่างเข้า0770ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะงวดนี้จะให้แบบใดให้น้อยๆคือกันนะคะจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์ประโคนชัยในงวดวันที่16พฤศจิกายน2565นะคะไปชมน้ำกันเลยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับนนทิยา
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะเวลานี้
บ่ครับได้อยู่ครับได้อยู่
ทำงานอยู่บ่ค่ะ
บ่มาห้องแล้ว
หมู่บ้านนี่อาจารย์โชคดีอยู่บ่ค่ะหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่โชคดีบ่
เลิกงานแล้ว แต่ยังว่าบ่ได้ซื้อเลยมันเลขมันอั้นนะเลขมันติด
แม่นค่ะ70เลขดังเลขอั้นอั้นทั่วไทย
70 70อั้น
ผู้ใดถือก็ดีใจนำ
ว่าครับผมก็ว่ามัน สิเขาเรียกความฝันผู้แล้วหลายว่ามันสิเข้า17ผู้แล้วหลายโค้งสุดท้าย
ค่ะ ของอาจารย์กับเขาคลิปแรกโค้งแรก
ครับเข้าตัวกลับพุ่นล่ะ
ค่ะ เลขวิ่งกับเขา
เข้า 07
เลขวิ่งกับเขา
ครับผมเรียกวิ่ง
เลขวิ่งกับเขาทั้ง1ทั้ง7
ครับผม
เลขสองตัวเขา07
ครับผมพร้อมยังเอาเลยเด้อตองงวด
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับพร้อมแล้วก็เอาเลยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผมเบิ่งสมุดดูแป๊บหนึง ไหนนอลงเหมือนเช้า
เช้าตอนอาจารย์โทรมานนทิยาขับรถอยู่ค่ะบ่ได้รับสาย
ครับ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเข้าใจอยู่ ครับไหนนอบัด
อยู่กรุงเทพ
แป๊บหนึงเด้อ รออาทิตย์ยัง
ตั้งแต่ที่แรกล่ะค่ะอาจารย์ <laughs> ว่าเป็นหยังค่ะ ของอาจารย์บ่เคยได้10 นาทีจักเที่ย
อ๋อ พอแล้วพอแล้ว เอาเลขวิ่งก่อน
ค่ะวิ่ง
วิ่ง มีหนึ่ง
มี1
มีสี่
มี4
มีเก้า
มี9
ครับผม
เน้นตัวใดคะอาจารย์
เลขวิ่งบ่
ค่ะเลขวิ่งเน้นตัวใด
เน้น1กับ4เด้อ
เน้น1กับ 4
1 กับ 1กับ4 9รอง
9ล่องเลย วิ่งบนล่างมันปะคะอาจารย์
ครับบนล่าง ครับจับคู่เด้อบัดนี้
ค่ะ
จับคู่กะมี14
14ค่ะ
24
24ค่ะ
94
94ค่ะ
ครับหมดแล้วครับโค้งแรก
เน้นชุดใดค่ะอาจารย์มี14 24 94
เน้นอยู่สองหางเด้อสองชุดเน้น14กับ24
เน้น14กับ24
ส่วนโตนะส่วนโตผมก็มัก24หลายเด้อ
ค่ะ ตัวเลข3ตัวมีบ่ค่ะอาจารย์
สามตัวมีอยู่ ชุดเดียว
ค่ะ
คือ 924
924ค่ะ
ครับผม ก็จะรอโค้งสุดท้ายคือเก่านั่นล่ะ
เลข
รอความฝัน
เลขสองตัวนี่ก็ให้ไปกลับบนล่างมันปะค่ะ
ครับครับครับบนล่างเลย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนนทิยาเขียนจักหน่อย ค่ะนนทิยาจะขอสรุปเลขอาจารย์เซียนประโคนชัยงวดวันที่ 16 พฤศจิกา 2565 อาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลน มี 1 มี 4 มี 9 เน้นที่เลข 1 กับเลข 4 ตรงกันปะคะอาจารย์
ตรงกันครับ ตรงกัน
เลขสองตัวก็ให้ 14 24 94 ตัวเน้นของเลขสองตัวก็คือ 14 กับ 24 สำหรับเลขสามตัวให้หางเดียวคือ 924 ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับผมตรงกันครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปกับบนล่างนนทิยาขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะ อาจารย์ประโคนชัยงวดวันที่ 16 พฤศจิกา 2565 นะคะ เพื่อนหายเลขวิ่งเลขแลนมี 1 มี 4 มี 9 นะคะ เน้นที่ 1 กับ 4 นะคะ เลข 3 ตัวเพิ่นให้หางเดียวคือ 924 นะคะ เลข 2 ตัวก็ให้ 14 24 94 เน้นที่ 14 กับ 24 นะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาคลิปแรกโค้งแรกนะคะ โค้งสุดท้ายบ่เข้านะคะงวดนี้เราก็ค่อยติดตามนำกันนะคะ ว่าของอาจารย์ประโคนชัยจะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็ขอยุติเลข สูตรคำนวณของอาจารย์ประโคนชัยไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ